Pledis แจ้งข่าวการสิ้นสุดสัญญาของจางกยูริ fromis nine ดำเนินกิจการต่อด้วยสมาชิก แปด คน Pledis Entertainment ต้นสังกัดออกแถลงการถึงการดำเนินกิจกรรมในอนาคตของวงเกิร์ลกรุ๊ป fromis nine ด้วยสมาชิกเพียง แปด คน เริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป หลังการสิ้นสุดสัญญาพิเศษของจางกยูริ โดยทาง Pledis Entertainment ได้โพสต์ข้อความทาง Twitter Official ของวง มีเนื้อหาขอบคุณแฟนๆ ที่คอยให้ความรักความสนับสนุนแก่วง fromis nine อย่างดีเสมอมา และมีความจำเป็นจะแจ้งให้ทราบ เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมของวงในอนาคต ตั้งแต่เดือนสิงหาคม จะดำเนินกิจกรรมด้วยสมาชิกเพียง แปด คน และพบปะแฟนคลับในกิจกรรมการโปรโมทที่ประเทศญี่ปุ่น รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ในอนาคตตามกำหนดการของครึ่งปีหลัง สำหรับอัลบั้ม From Our Memento Box จะเป็นการโปรโมทครั้งสุดท้ายของจางกยูริ ในฐานะสมาชิกวง fromis nine โดยสัญญาจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ก่อนจะทำการเริ่มต้นเส้นทางใหม่โดยสมาชิกทั้ง แปด คนของ fromis nine ได้แก่ อีแชรม ซงฮายอง พักจีวอน โนจีซอน อีซอยอน อีแชยอง อีนักยอง และแพ็กจีฮอน ได้เซ็นสัญญาพิเศษฉบับใหม่กับทางบริษัท หลังจากมีการย้ายมาอยู่ภายใต้การดูแลของ Pledis Entertainment เมื่อเดือนสิงหาคม ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะที่จางกยูริยังคงดำเนินสัญญาฉบับเก่ากับทางต้นสังกัดเดิมของเธอ และทาง Pledis ก็ได้เข้ามารับผิดชอบในงานต่างๆ รวมไปถึงการดูแลการจัดงานในฐานะวงตลอดกิจกรรมเดียว ทั้งทางศิลปินและต้นสังกัดได้ทำการตัดสินใจภายหลังการพิจารณาและประชุมหารืออย่างละเอียดรอบคอบแล้ว เพื่อให้ได้ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย